สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาชมและรับฟังนะครับ วันนี้เราได้มาทำการ มัดจำรถดำครับ เพื่อไปวิ่งงานบ่อดินแถวบ้านดงเย็นครับ นี่ครับนี่เป็น รถ ดำของทีมงานมือจกสายโหดครับ มาเปิดหน่อยนะครับ นี่เป็นรถจะไปร่วมทีมงานกับมือจกสายโหดครับกับคันใหม่ กับน้องใหม่175อีซูซุนะ นี่ครับเราได้มาดูทำการ ว่าจองครับ นี่ก็ รถของมือจกสายโหดครับ เอามาขายครับ นี่ครับ ดูครับเราจะทำการจองครับ พี่ถือ ป้ายให้ผมหน่อยครับ คำว่าจองครับยืนอยู่ข้างๆรถสักครู่ครับ เอาปิดหน้าไว้ครับ นะครับมือจกสายโหดเราได้ทำมา จองเอาขึ้นไหม ครับ จะไปร่วมกับมือจกสายโหดครับ อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับ นี่ครับ รถของมือจกสายโหด ร่วมคันต่อไปครับ น้องใหม่175ครับ ภายในนี่สวยครับ ถือว่าโอเคครับ นี่ครับภายในของเรา ใหม่ เราได้มาทำการ ทำเรื่องเซ็นสัญญา มัดจองมัดจำรถ ครับ ดูภายในแล้วก็เรามาดู ช่วงล่างครับ นี่เพลาน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ครับกับแหนบน่าจะเสริมมานะครับ พร้อมวิ่งดินครับ แถวตำบลดงเย็นนี่นะครับ ถือว่าโอเคครับ ได้สวยอยู่ครับ
สีแล้วนี่น้อย สีไฟแบบ งาม
อย่าลืมติดตาม มือจกสายโหดทีมงานนครวังเย็นด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจถ่ายคลิปกัน ถ่ายคลิปต่อไปให้ดูเรื่อยๆครับ หลังจากที่เรามาทำการมัดจองทำรถ ดูรอบรถกันครับ มาทำสัญญา
อิหยังนะ ฮะ
อย่าลืมติดตามช่องของ
เป็นว่าหยัง
จักบอกอย่างนี้
นี่ไหม
เฟื่องไทยเฟื่องไทย ไทยเฟื่องไทย นี่ก็ ล็อกกี้ครับ รถคันนี้จะไปประจำการอยู่กับ มือจกสายโหดครับ สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ ทีมงานเราจะ พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
สายใหญ่อยู่
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมตอนถ่าย ทำสัญญา
อิหยัง
ขอขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ
สุดยอดเลยปู้